ตอนเนี้ยทั้งกินมองจ๋ากินชีสโอ้โห ใส่ลงมาได้เลยโอ้อาริกาโตโกไซมัสนี่ โอเคนุ่มๆดีนะ
มันเป็นขนมเค้กไข่เลยล่ะ
เพื่อนเป็น Gyoza ทั่วไปนะครับ Gyoza ทอด Gyoza นึ่งสวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันที่ 13 ของการเดินทางนะครับวันนี้เราจะไปเกาะ Tsukishima นะครับที่เรียกว่าเกาะจันทราเป็นศูนย์รวมร้านอาหาร Monjayaki นะครับซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของโตเกียวถ้า คันไซโอซาก้ามีโอโคนิมิยากิคันโตโตเกียวก็มี Monjayaki เนี่ยแหละครับเป็นอาหารขึ้นชื่อ การเดินทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับที่สถานีโอกาชิมาชินะครับร้อนจับใจ ใครมาญี่ปุ่นมาหน้าหนาวดีกว่านะเพื่อนๆโอ้โหขอบ่นหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้ผมมีไข้ด้วย แถมมาเจออากาศร้อนนี่ วันนี้เราจะนั่งสายโอเอโดไลน์นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ E9 ถูกไหมฮะคือที่อุเอโนะโอกาชิมาชิ คราวนี้เราจะไป ที่สถานี Tsukishima นะครับก็คือ E16 นะครับเราก็ต้องขึ้นที่แพลตฟอร์ม 2 นะครับ ถึงสถานี Tsukishima แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปออกที่ Exit 7 นะครับ ร้าน Monjayaki นะครับที่อยู่ที่สถานี Tsukishima ถ้าเพื่อนๆออกมาจากทางออก 7 นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่า มีร้าน Monjayaki เรียงราย เป็นแถว เยอะไปหมดเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถมาหาข้อมูลที่ information ก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะมาขอรายละเอียดของร้าน Monjayaki เจ้าอร่อยอร่อย ถึงขนาดมีการทำเสื้อเลยนะ โอ้ ที่นี่ครับ โอ้มีที่สแตมป์ด้วยครับผมมีจุดมุ่งหมายอยู่นะครับ ที่ร้าน Tsukishima มองจ่าโมเฮจิฮานาเระเพราะว่าในรีวิว มีคนให้คะแนนถึงและรีวิวถึง 3,000 กว่าคน แล้วร้านเนี่ย น่าจะอยู่แบบหลังๆอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองไปดูแล้วคิวน่าจะเยอะอ่ะ เข้าร้านมานะครับเขาก็จะเสิร์ฟผ้าเย็นก่อนเลยนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับคนเยอะมากๆครับอันนี้ English menu อาริกาโตโกไซมัสอาริกาโต ให้ อันนี้คือแนะนำเมนูแนะนำนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสั่งก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับอันนี้นะครับเขาก็กำลัง ทำ Monjayaki ให้เรานะครับ ขั้นแรกก็ลงน้ำมันนะครับแล้วก็เกลี่ยกระทะให้เรียบร้อยนะครับโอ้นี่ครับนี่เอามาลงกันครับ เห็นนะ ครับมีการสับกระหล่ำให้ละเอียดก่อนนะครับ โอ้นี่โอ้โหฝีมือสุดสุด <laughs> สุดยอดโอ้นี่ครับ โอ้แล้วเขาลงอย่างนี้เลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอามารวมกันก่อนโอ้ นี่แล้วแผ่โอสุดยอดให้แล้วก็ใส่ชีสโอ้โห นี่กระจายชีสเหมือนพิซซ่าเลย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งชัตโตมาเตะ คำไป โอ้ยหอมชีสมากเลยอ่ะไข่เราสั่งมา3ชุดนะครับเป็นเมนไทโกะกับชีสนะครับแล้วก็ชุดหมูกับไข่และอีกอันนึงก็คือยากิโซบะนี่ครับเพื่อนๆหมูจ่าของเราร้อนๆเลย
เรียกอย่างนี้น่าจะอร่อยอ่ะ
นัวมากนะนัวไหม แป๊บเดียวคนเต็มร้านเพื่อนๆ คิวข้างนอกรอยาวเลย รสชาติอะแป้งนี่สุกมันกรอบข้างล่างอะกรอบๆนุ่มๆละมุนมีชีสผสมด้วยโอ้โหสุดๆนะครับเพื่อน
ต้องกินเมนูแบบเนี้ยจิตละลายในปาก
ๆตอนมาเนี่ยผมไข้ขึ้นนะเพื่อนๆแบบมีไข้เดินไม่ค่อยไหว แต่ก็ต้องมาครับแต่ปรากฏว่าตอนมากินแล้วเนี่ยพลังขึ้นมาเลยเพราะว่ากินของอร่อย ใกล้หมดแล้วครับชุดแรก โอ้โห ตีไข่ก่อนครับนี่เขาจะแยกเลยหมูก่อน ผักกะหล่ำปีลงมานะครับเขาก็จะหั่นกะหล่ำปีแล้วก็ใช้ผักกุ้ยช่ายลงไปผสมกันหมูก็จะทอดสุกกำลังดี ครับเพื่อนๆครับนี่แล้วก็หมูลงไปผสมนะครับนี่เขาก็จะจัดเรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็แยกเป็นส่วนๆโอ้ นี่ครับอันนี้เขาก็ลง แป้งลงมานะครับแป้งพอสุกแล้วก็เอามารวมกันนะครับอ๋อไข่จะลงตอนนี้โอ้ สำหรับเมนูที่2นะครับเป็นเมนูหมูกระทะร้อนกับไข่แล้วก็กุยช่ายนะครับเอาหมูมารวมกับความกรอบอร่อยเพื่อนๆดูความกรอบ ว้าว อร่อยเห็นป่ะกรอบแล้วเห็นป่ะ นี่กินกับหมูโอ้โห อร่อย ซึ่งจริงๆเขาก็มีอะไรน้ำจิ้มน้ำเจิ้มให้เยอะแยะเลยนะไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย โอ้โห กินกับกิมจิ ความกรอบความนุ่มกับกิมจิโอ้โห อร่อยไหมจ๊ะ เอาบะหมี่ก็กองหนึ่ง
เป็นหมูหวาน
โอ้ เนี่ยมีพ่นดับกลิ่นด้วยครับพ่นดับกลิ่นโอ้โห
มีกลิ่นอะไร
งั้นเดี๋ยวเราไปย่านยานากะไปกินน้ำแข็งใสชามยักษ์กัน
เมื่อวานมากินไม่อิ่มวันนี้จะกินให้อิ่มละ
เมื่อวานนี้พาแฟนไปกินน้ำแข็งใสชามยักษ์ แฟนบ่นเยอะมากเลย แฟนบอกใหญ่ขนาดนี้กินลงได้ไงจะกินหมดได้ไง วันนี้นั่งร้อนๆกิน Monjayaki แฟนบอกว่าไปกินน้ำแข็งใสจานยักษ์กันตอนนี้เรามาถึงย่านยานากะอีกรอบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาเย็นไปหน่อยมาถึงทางเข้าย่านยานากะนะฮะก็ให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้าย เพื่อนๆเห็นตอนนี้คิวก็ยังยาวอยู่นะเพื่อน แล้วก็นี่นะครับร้านน้ำแข็งใส Himitsudo นะครับ อันนี้ก็จะมีเมนูนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถ ที่จะเลือกเมนูเพื่อนๆก็สั่งนะครับแล้วก็จ่ายเงินก่อนเลยนะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับนี่ อันนั้นน่าจะรสชาเขียวนะอะไรนะ ใส่ถั่วแดง
ราสเบอร์รี่ไหม
กับโยเกิร์ตโอ้โห
แบล็คเบอร์รี่อ๋อสีแดงมันต้องเป็นแบล็คเบอร์รี่ ใช่แบล็คเบอร์รี่กับโยเกิร์ตแต่โยเกิร์ตเขาอร่อยนะ
กับโยเกิร์ต โยเกิร์ตก็อร่อยมาก
เมื่อวาน มากินแล้วโยเกิร์ตเขาอร่อย
เอาตกแต่งสตรอเบอรี่กับโอ
ตามด้วยองุ่
้
น
อันนี้ก็ปั่นกันไปจ้าปั่นกันไปอ่ะนี่แหละเมื่อวานผมกินเมลอนยังไงวันนี้ผมก็ยังเมลอนใช่เมลอน เมลอนโอ้โหนี่เมื่อวานผมกินชุดนี้นี่อร่อยอร่อยอร่อย
นี่แหละพระจันทร์เสี้ยวใช่เลยเมนูนี้เมลอน
เสิร์ฟแล้วครับข้างนอกคิวอีกยาวเลยนะครับตอนนี้นับแล้วจำนวนเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด7คนนะครับ ที่นั่งของที่ร้านมีทั้งหมด17คนนะครับอ้าวอันนี้เป็นสีเหลืองคืออะไรมะม่วง อ้าวราดนมแล้วทำลายนี่ส่งมาแล้ว
เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
วันนี้ใส่ไปนั่นให้เลยโอ้อาริกาโตโกไซมัสนี่ special
นมกับ
เมลอนไว้นี่ก่อน ขอว่านี่ อร่อย
เป็นพีชนะคะเป็น โอ้
อร่อย
โปะด้วยโยเกิร์ตจ้าโอ้เป็นพีชนะคะเป็นพีช โอ้ยเป็นพีช
ของเลยเมลอน
อันนี้คือลูกพีชลูกพีชแช่อิ่ม ใส่ไอ้ cinnamon ใส่ cinnamon มันสดชื่นนะเป็นน้ำแข็งใส่เพื่อนๆเป็นน้ำแข็งอ๋อร้อนๆกินเย็นๆแบบนี้ชื่นใจว่ะ ชื่นใจมาก
โอเคจากร้านน้ำแข็งใสเดี๋ยวเราจะไปเดินย่านยานากะกันนิดนึงนะครับก่อนกลับเอ๊ะแต่มาเดินย่านยานากะทีไรฝนทำท่าจะตกทุกทีเพื่อนๆผมกำลังงงมากเลย เนี่ยท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอีกแล้ว นี่ ร้านเนี่ยมีขนมหางแมวครับ นี่หลายรูปแบบเลยครับ จะเอาแมวแบบไหน มีให้เลือกเพื่อนๆเอาแบบไหนดี โอซุซุเมะ ฮิโตสึ พอดีทางร้านขอแนะนำนะฮะตัวนี้โนหนึ่งอ๋อโนหนึ่งโนหนึ่งคานิสุกะ
เออใช่เอางี้
ฮิโตสึโอกุดาไซมันก็เหมือนขนมโดนัทอะขนมโดนัทกลมๆอ่ะเพื่อนๆ แต่เขาทำเป็นรูปลักษณะแบบหางแมวอ่ะลายต่างๆอันนี้ที่กินเป็นช็อกโกแลตนะครับ เนื้อ โดนัทอาจจะนุ่ม ข้างนอกจะกรอบๆแล้วก็รสชาติมันจะเบาๆนะ
เป็นขนมเหมือนขนมไข่อะเหมือนเค้กไข่อะมันทำเป็นรูปทรงกลม
โอเคนุ่มๆดีนะ
มันเป็นขนมเค้กไข่เลยล่ะ
แล้วเราก็แปลกเรามาย่านยานอากาศทีไรเราเจอฝนทุกทีเลย
นี่ฝนก็จะลงอีกแล้ว ต้องรีบหนีอีกละ
เพราะเมื่อวานทำผมไม่สบายไปทีอีกแล้ว ตากจากย่านยานากะไม่เท่าไหร่ครับตอนไปอากิฮาบาระเนี่ยผมตากฝนแบบหนักเลยอ่ะ แล้วก็ ผมไปต่ออาซากุสะต่อเมื่อวานก็ ยังไม่ได้เข้าห้องอาบน้ำอาบท่าหรือว่า หัวก็ยังเปียกอยู่นะฮะกว่าจะกลับก็เกือบเที่ยงคืน โอ้นี่หมอดูหมอดูหมอดู หมอดูไพ่หมอดูไพ่ โอเค เดี๋ยวเราออกจากย่านยานากะกับย่านอุเอโนะของเรา ถ้ามองจากมุมนี้นะครับจะเห็นเลยว่าเนี่ยครับ ทางซ้ายมือร้านน้ำแข็งใสที่เราไปกินกัน ที่ไปยืนรอกันเมื่อกี้นะครับเพื่อนเพื่อนฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไป ที่ย่านอุเอโนะนะครับเพื่อนๆแสงสียามค่ำคืนที่ย่านอุเอโนะปลายทางของตลาดเมโยโกะที่โอกาชิบาชินะครับ เดินเข้าซอยมาร้านก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับร้าน Gyoza เจ้าดัง มีหลากหลายเมนูให้เลือก
สั่งผ่านแท็บเล็ตเหมือนเดิม โอเค นี่หมูกับกระเทียมโอเคหมูกับกระเทียมดูรูปภาพแล้วกดสั่งได้เลยนะคะไม่ยากมีข้าวหน้าปลาไหลไม่กิน
นี่หนึ่งโอเค
นี่เป็นข้าวผัด
เรามาเพื่อ
อยากกิน Gyoza เอาเกี๊ยวต้มเกี๊ยวนึ่งก่อน
หนึ่งและนี่อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งโอเค นี่อันนี้คืออะไรกุ้งเอาไหม
กุ้งทอด เอา
ดูน่ากินเชียว
คำปลาย เมนูแรกนะครับร้านนี้ดังเกี่ยวกับเกี๊ยวก็ต้องเป็นเกี๊ยวนึ่ง จึงเอามา
นี่นะคะเมนูแรกมาแล้วเกี๊ยวนึ่ง
ใต้โต๊ะนะครับเขามีนะครับ เพื่อนๆอย่าเที่ยวไปขอตะเกียบเขานะ ที่เกาหลีเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยคือตะเกียบจะอยู่ตรงเกตใต้โต๊ะ นี่เกี๊ยวนึ่ง่
นี ใส่ซีอิ๊วเข้าไป
หนึบหนับไส้อร่อย
เขามีกระเทียมให้ด้วยนะ
มาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเป็น Gyoza ทั่วไปนะครับ Gyoza ทอด Gyoza นึ่งน้อยๆแล้วก็กุ้ง เหนียวนุ่มมาก มาลองดู กลิ่นหอมกระเทียมมาก Gyoza ทอดเพื่อนๆน้ำซุปทะลัก มาลอง Gyoza แบบ นึ่งจิวๆหน่อย
หมูแล้วข้างในมีน้ำซุปด้วย
น้ำซุปปีออกมาเลย
มันเนื้อมันไม่ได้แห้งแบบ มันไม่ได้แห้ง
อิ่มหนำสำราญมากๆเพราะร้านนี้มี Gyoza ที่หลากหลายนะและจริงๆอ่ะมันมีข้าวผัดมีราเมงมีข้าวแกงกะหรี่มีอะไรเยอะ เมนูจริงๆหลากหลายมากตอนนี้เราก็กินกันหมดจนเกลี้ยงทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะเตรียมกลับที่พักกันเนอะ